แฟนคลับจับตาอีดายองกลับมาเคลื่อนไหวไอจีอีกครั้ง ยังคงอยู่ในกระแสของแฟนกีฬาวอลเลย์บอลอย่างต่อเนื่องสำหรับอีดายอง มือเซตคนสวยชาวเกาหลีใต้วัย ยี่สิบหก ปี ที่แม้ล่าสุดเธอจะได้สโมสรใหม่แล้ว แต่ชีวิตส่วนตัวก็ยังดูไม่ราบรื่น โดยเฉพาะการจะกลับมาเล่นในบ้านเกิดอีกครั้ง อย่างไรก็ดี แม้จะไม่ได้โพสต์คอนเทนต์อะไรมานานแรมเดือน ล่าสุดแฟนคลับตาดีได้สังเกตว่าอีดายองได้ทำการปลดล็อกภาพเก่าๆที่เธอเคยลงไว้ ก่อนจะปิดกั้นความเป็นส่วนตัวอยู่พักใหญ่ กลับมาให้ เอฟ ซี ได้เห็นกันอีกครั้ง เป็นสัญญาณที่ดีว่าสภาพจิตใจของเธอพร้อมจะกลับมาโลดแล่นในโลกออนไลน์แล้ว โดยบรรดาภาพที่มือเซตคนสวยกลับมาเปิดเป็นสาธารณะอีกครั้ง ล้วนเป็นโมเมนต์ขณะที่เธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นอกสนามพร้อมรอยยิ้ม มีทั้งบรรยากาศสบายๆ กินเที่ยวรวมไปถึงชุดบิกินี่สีชมพู อวดหุ่นแซ่บหน้ากระจก ที่เคยเรียกหัวใจถล่มทลายมาแล้ว เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา ให้ทุกคนได้เห็นกันอีกครั้ง แต่ในแง่ของอาชีพนักตบลูกยางนั้น อีดายองไม่ได้อัปเดตใดๆ ในอินสตาแกรมส่วนตัวนี้เลย ขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ